จะมาอธิบายวิธีการใช้งานของ โปรแกรม Microchip Studio นะครับ ซึ่ง Microchip เนี่ยเป็นโปรแกรมที่เราจะใช้เขียนภาษา Assembly นะครับ ในวิชา Microprocessor นั่นเอง ซึ่งโปรแกรมนี้เนี่ย ต้องใช้ร่วมกับ Arduino นะครับ ซึ่งเราต้องโหลด Arduino มาก่อน เราถึงจะใช้ได้ ทีนี้เริ่มแรกนะครับ มาดูที่ Tools นะครับ มาดูที่ Tools เสร็จปุ๊บ ไปที่ external tool ก็จะขึ้นมาหน้านี้ อันนี้ก็คือมันจะมีบอกว่าชื่อ title นะครับ ก็คือชื่อของเราก็คือ Arduino นั่นเอง ส่วน command ก็จะเป็นที่อยู่ของ command นี้ของ Microchip ของเรานั่นเอง ก็จะอยู่ใน c นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ ทีนี้เนี่ย พอเราจะเขียนโค้ดใหม่ หรือว่าเริ่มโปรเจกต์ใหม่เนี่ย ให้เราไปที่ new project เลยครับ กดเข้าไป ทีนี้มันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา ก็คือหน้าให้เราเลือกภาษาในการเขียน ก็คือมันจะมี C กับ C++ แล้วก็ Assembly ก็คือ Assembler นั่นเอง แล้วเราก็เลือก Assembler ไปเลยนะครับ เป็น AVR Assembler Project ทีนี้ก็กดโอเคไป ปั๊บ ก็จะมาขึ้นหน้านี้เป็น ให้เราเลือก บอร์ดของเรานะครับ บอร์ด Arduino นั่นเอง ซึ่งของเราเนี่ย จะเป็นตัว ATmega 2560 นะครับ ซึ่งเลื่อนหาเนี่ยมัน นานนะครับ เราก็พิมพ์เลยว่า 2560 ก็จะมีอยู่ตัวเดียวนะครับ ขึ้นมา แล้วก็ กดโอเคไปเลยครับ ทีนี้มันก็จะขึ้นหน้าให้เราเขียนโค้ดได้นะครับ ผมก็จะ เอาตัวอย่างโค้ดแบบ ง่ายๆมานะครับ ก็คือเป็น โค้ดที่เราใช้ใน คลิป 3 นะครับเดี๋ยวจะอธิบายในคลิป 3 อีกทีนะครับ เป็นโค้ดที่เปิดไฟแล้วเรียงกันนะครับผม ก็ สมมติว่าเราเขียนโค้ดเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด save นะครับ ก็คือ Ctrl S ไปก่อน แล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะมากด build นะครับ build ตัวนี้นะครับ ก็คือ F7 นั่นเองเราก็กดไปเลย มันก็ขึ้นมาแถบข้างล่างนี้นะครับ ว่า มันจะบอกว่า โค้ดของเราเนี่ย ไม่มี error ไม่มีการเตือนไม่มีอะไรทั้งนั้น ก็จะสามารถใช้ได้นะครับ ทีนี้ก็ มาที่ tools นะครับ แล้วก็ไปที่ Arduino แล้วกด นี่นะครับ ก็จะเป็นการ เอาโค้ดของเราไป ลงในบอร์ด Arduino ของเรานะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ